ใช่สวัสดี ไอ้บ้าทำอะไรของนายไม่เห็นจะมาทำไมวะ
หวัดดีหวัดดี นายมีเรื่อง
ฉันไม่อยากจะไปกับนาย
อ้าวทำไม
ไปดูเฉยๆฉีดยาไหมเนี่ยจ้ะ
โอ้ ทำไม ไม่เว้ย กูมีเรื่องจะทำงาน
แม่ตั้งฉีดตั้งฉีดตั้งฉีด ช่วยไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ช่วยกูด้วย
เออไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ช่วยกูด้วย
เราต้องไปช่วยเรารีบไปช่วยเรารีบไปช่วย
ช่วยกูด้วย
ตั้งโดนแล้วเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วตายโดนมีดผ่าซะหน่อย มาแล้วท่าไม้ตายสกัด รอด
ทำอะไรวะแก
ช่วยยังไงวะ
โอ้ช่วยเรากูด้วยเพื่อนกูมาแล้ว
เฮ้ย มันถ่วงเวลาได้ไหมมันถ่วงเวลาได้แค่แป๊บเดียว
ว้าวปังพาราสตาตัน
ไปไงวะ
กูไม่รู้ไปกูลืมไปเหี้ยกูเจ็บ โอ้กูเจ็บ กูน่าจมดินเลยเห็นไหม เย้มันตายแล้ว
อ้าว ละ
เออ
ญาติ
โอ้โห
ไปช่วยไปช่วยต้องรีบไปช่วยต้องรีบไปช่วย
อ๋อรู้แล้วนายทำอะไร
ต้องรีบไปช่วยต้องรีบไปช่วย แอบดูก่อนแป๊บหนึ่งแอบดูแอบดูมันอยู่ไหนกันวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย มันอยู่ไหน นายกูเจอแล้ว
เจอกระดูกปลาคนพี่ก็เจอเฮ้ยมันตายหมดเลยตายหมดเอามีงั้นด้วยเอามันหัวกะโหลก
อ้า ว
เฮ้ยมาทำต้องรีบไปช่วยต้องรีบไปช่วย
เออช่วยกูด้วย
ฉันช่วยนายเองฉันจะช่วยนายเอง ฉันช่วยนายเองไม่นะ ติดยาเสมหะ
โอ้นายเป็นไง ข้างหลัง โอ้ โอ้พ่นไฟ
พลังแค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ข้าจะฆ่าเจ้า
พลังกระจอก พลังกระจอกมาก เดิน
นายโดนไล่อึดขี้
ไม่เป็นไรแทงตายไปเลย อย่าเพื่อน
พลังสลาตัน
ต้องรีบช่วยเพื่อน
เอา
อ๋อใช้มีดสับหัว
โอ้โอ้เจ็บ
ไม่นะ
เออ
ช่วยไม่ทันแล้ว
เออโช เออเออเออ
มิจูมารุ มิจูมารุมิจูมารุ กิโคกะ เราต้องออกขอยืมพลังนายนะกิโคกะ กิโคกะต้องยืมพลังนายแล้ว ยืมไม้ด้วย
เฮ้ย
ฉันไม่ช่วยแล้วนะ เพื่อนขอบคุณที่ยืมร่างนะ แกจะมาทำไมวะ ฉันมาเพื่อจัดการแก หยุดนะแกไอ้บ้า หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
ทำ
ข้าวาบเอือตาย
โทรศัพท์
หมดดี motherfuck
ฮัลโหล
นี่สักข้าคือซาโตชิ สวัสดี สวัสดีสวัสดี เจ้านายของข้าคนเก่า ไอ้แกต้องตาย ตาย ตาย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  แกแหละตาย fuck you fuck you ตุ่ม
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
subscribe ขอจบนะครับ ขอจบนะครับ ขอจบนะ